ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปนี้เรามาดูพ่อพันธุ์ที่เราได้ไปเปลี่ยนมานะครับ ซึ่งตัวเก่าที่ได้ไปเปลี่ยนเนื่องจากว่าเขาจะผสมลูกตัวเองนะครับทำให้เลือดชิดนะครับทำให้ลูกที่ออกมาสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยไปเปลี่ยนมา ตัวนี้ก็เป็นแองโกนะครับแองโกผสมกับชามี่ นะครับ ตอนนี้เอาลงมาทำความรู้จักให้สนิทสนมกับ เจ้าของอยู่ครับ ดูการกินหญ้าแทะเล็มของเขาครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ